กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับนาย MagicKiat นะครับ วันนี้ก็จะนำเสนอ Kafka Stream Unit Test จากตัวอย่างในตอนที่แล้วเราได้ word count App ที่เป็นตัว stream processing ที่นับคำเราสร้างตัว topology ขึ้นมา แล้วเราก็ไป start ตัว Kafka Stream คราวนี้เราจะมาทำ unit test ของตัว Kafka Stream App ตัวนี้ของเรา ประเด็นหลักของเราก็คือตัว topology ตัวนี้ เราจะทำการ unit test มัน เพราะไอ้ส่วนพวกนี้ก็เป็น config อันนี้ก็ต่อ Kafka Stream แล้วก็รอจบโปรแกรม ซึ่งก็ไม่น่า test เท่าไหร่ ก็มีแค่ตัวนี้แหละว่าเราผูก flow 100 flow เป็นตัว topology ได้แบบโอเคไหม ซึ่งตัว Kafka Stream เองก็ได้เตรียม library สำหรับทำ test ไว้ ชื่อว่า Kafka Stream Test Util จาก Document ของ Kafka Stream ให้มาที่ตัว Developer Guide ตัว Testing ก็จะมี Maven ตัวนี้ เราก็ก๊อปไปวางที่ pom.xml ของเรา กลับมาที่ IntelliJ เปิด pom.xml ขึ้นมาในส่วนที่ dependency ก็กดวางเวอร์ชันตรงนี้เราใช้เป็นตัวแปรเวอร์ชันของตัว Kafka version scope เป็น test เพราะเราจะใช้แค่ในส่วน test เราไม่ใช้ในการรันปกติ ต่อไปเราก็จะเพิ่มพระเอกของเราคือ JUnit ตัวนี้ผมใช้เป็นเวอร์ชัน4.12 แล้วก็ scope เป็น test กดอัปเดต เรียบร้อย ถ้าใครยังไม่เคยโหลดมันก็จะใช้เวลาโหลดอีกนิดนึง ตามธรรมเนียมของเราการประกาศเวอร์ชันเราจะไม่ประกาศ fix ไว้ในตัวแปรเฮ้ยเราจะไม่ประกาศไว้ในตัว dependency เราต้องทำตัวแปรเป็น junit.version แล้วก็เอาเวอร์ชันไปประกาศไว้ข้างบนตรงนี้ junit unit.version แล้วก็วาง save refresh โอเค ไม่แดงถือว่าใช้ได้ คราวนี้เราก็จะมาเตรียมโฟลเดอร์ test กัน โดย default ตัว archetype ของตัว Kafka Stream มันไม่มีตัว test source test Java ตรงนี้ไม่มีเราต้องสร้างเอง ก็ new directory ตรงนี้มันก็จะมีให้เราเลือกเลยคลิก ก็จะมี source test java และกลับมาที่ตัว word count app ทำการคลิกขวาแถวๆชื่อคลาสนี่แหละ generate แล้วก็เลือก test ตรงนี้ถ้าใครไม่ใช่ JUnit 4 ก็เปลี่ยนเป็น JUnit 4 นะฮะ ตัวนี้ word count app test อันนี้ชื่อ standard อยู่ แพ็กเกจเก็บไว้ที่นี่ แล้วเราก็จะทำ setup teardown ด้วยเอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวรอดู คราวนี้ก็โอเค อันนี้ผมใช้ Git เพื่อเซฟโค้ดไว้นะฮะ ถ้าใครไม่ได้ใช้ Git ก็จะไม่มีหน้าต่างนี้ ก็กด add เข้าไป เพิ่มคลาสนี้เข้าไป เรียบร้อย เราก็พร้อมที่จะเขียน test แล้ว เนื่องจากว่าส่วนสำคัญที่เราจะ test มันคือ topology ตัว Kafka Stream Test Util นี้ก็ได้เตรียมตัวไอเรียกว่าเหมือน mock up เราไม่ต้องไป start Kafka จริง การที่จะรันตัว topology ได้ตัว test util มันก็เตรียมคลาสที่ชื่อว่า topology test driver อันนี้เป็นตัว mock up ไม่ต้อง start Kafka test driver เป็นคำสั่ง ตรง setup นี้เราก็จะมา new มัน ก็เท่ากับ new topology driver topology test driver มันต้องการ 2 ตัวคือ topology ที่เราจะ test มัน แล้วก็ config ก็คือติดตั้งว่ามันกำลัง connect Kafka อยู่ ซึ่งตอนนี้เราไม่มี และตัวเนี้ย main ของเราเนี่ย มันก็ไม่พร้อมที่จะ test เท่าไหร่ เพราะว่ามันถูกฝังไปในนี้ เราต้องทำการ refactor ตัวนี้แล้วก็ config ออกมาเป็น method แยก กลับมาที่ตัว word count app เราก็จะทำการ refactor ตัว config ตัวนี้ ก็เป็น refactor extract method ตัวนี้ตั้งชื่อใหม่เป็น get config ละกัน กด enter มันก็จะไปรออยู่ข้างล่างแล้ว ตรงนี้เป็น private แต่เราต้องการให้ตัว class test ของเราใช้งานได้ด้วย เราก็ต้องทำให้มันเป็น public ต่อไปก็ถึงคิวของ topology ตัวนี้ผมขอคัดมันขึ้นมา เนื่องจากมันเป็นแก๊งเดียวกัน ไม่งั้น refactor ไม่สมบูรณ์ ตัวนี้ถึง stream builder refactor มัน extract method อันนี้เอาเป็น create ละกัน create topology enter ตัวนี้ก็จะไปรออยู่ข้างล่างละ เหมือนเดิมเราต้องการเป็น public เพื่อให้ test class เราเจอ รับ 2 ค่า input กับ output topic ตรงนี้เนื่องจากว่าตอนทำ test มันต้องการ input กับ output topic name เหมือนกัน เราก็เลยต้องไปประกาศข้างนอกเป็น constant และเป็น public ด้วยเพื่อให้ test class มันมองเห็น ก็จะเป็น public static final string ตามธรรมเนียมเราก็จะเป็นตัวใหญ่ input topic แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันทำเป็นตัวใหญ่ output topic เอาตรงนี้ออก ลงไปข้างล่าง ตัดตรงนี้ออก ก็ไปเรียกใช้ข้างบน input topic output topic โอเค แค่นี้เราก็พร้อมที่จะเขียน unit test กันแล้วกลับมาที่ตัว word count app test ตรงนี้ที่เราค้างไว้เราก็จะมีของให้ใช้ละ อันแรกที่เราต้องการคือ topology แล้วก็ใช้ตัว class word count app เนื่องจากมันเป็น static เราก็จะเรียกใช้ได้เลย alternate enter ประกาศตัวแปรเป็น topology แล้วก็ word count app ตัว get config ประกาศตัวแปร alternate enter ตั้งชื่อว่า config แล้วก็เอา2ตัวนี้ไปไว้ตรงนี้ topology แล้วก็ config เมื่อมีตัว run topology start อยู่ตอน tear down ก็คือจบ test เราก็ต้อง close มันด้วย ถัดไปสิ่งที่เราขาดก็คือตัว input topic กับ output topic เราก็ต้องจำลองมันขึ้นมาด้วย วิธีการจำลองก็ประกาศตัวแปรเพิ่มขึ้นมา ตัว private ตัว test input topic ตัว input topic ของเรารับเป็น string 2 ค่า ถ้าจำได้เนาะตอน config ตรงนี้เราเป็น string string เพราะฉะนั้น input เราก็ต้องเป็น string string นี่ก็เป็น test input topic แล้วก็เราต้องมีตัว output topic ที่เป็นตัวเขาแล้วก็จะเป็น test output topic ตัวเขาเรา key เป็น string ตัว value ของมันเป็น long แล้วก็ประกาศ test output topic ตรง test new driver นี้ก็ enter ลงมา เราก็จะทำการ create input topic เอาตัว input topic มา test input topic ตรงนี้มันต้องการ 3 ค่า คือ topic name หาตัวที่เราไปประกาศ constant ข้างบนไว้ก่อนหน้านี้ ตัว key serializer คือตัวเข้ารหัส key แล้วก็ value serializer ตัวแรก topic name เราก็เอา enter ลงมาเป็น word count app dot input topic แล้วก็มันต้องการ key serializer แล้วก็จะ new serdes des dot string serdes แล้วก็ dot ตัว serializer ถัดมาก็จะเป็น value serializer ก็จะเป็น new serdes dot string เหมือนกัน แล้วก็ตัว serializer เพื่อความสวยงามเอา enter ลงมา โอเค คราวนี้เราก็จะมาประกาศตัว test output topic ก็จะเท่ากับ test driver dot create output topic enter ลงมาปิดคำสั่งก่อนเดี๋ยวลืม ก็จะมีตัว word count app ตัว output topic มีตัว deserializer ก็เป็น new serdes เหมือนกัน key ของเราเป็น string เอ้ยตรงนี้ไม่ใช่ นี่ serdes dot deserializer แล้วก็ตัว value deserializer ก็เป็น new serdes dot long serdes dot deserializer เรียบร้อย คราวนี้เราก็จะมาเริ่มเขียน test กันสักที สิ่งที่เราต้องประกาศคือตัว test ของ JUnit เราบอกว่าอันนี้เป็น method test นะ อันนี้ก็จะเป็น public void อันนี้เราจะเป็น test ตัว word count เอาง่ายๆก่อนละกัน คราวนี้เราก็จะมาจำลองว่ามีตัว producer ส่งข้อมูลเข้ามาในตัว input topic เราก็จะใช้ตัว test input topic ตัวนี้ dot pipe input ตัวนี้มีได้หลายพารามิเตอร์ แต่เราจะใช้วิธีง่ายๆ คือส่งเป็น string เข้าไปเลย เพราะตามตัวอย่างที่เราเคยรันมันก็ส่งเป็นแค่ string เข้ามา อันนี้ผมก็จะเป็น hello world แล้วก็อีกสักอันหนึ่งทน d เป็น hello MagicKiat แล้วกัน คราวนี้เราก็จะเอาผลลัพธ์จาก output เพื่อมาดูว่าตัว topology เราทำงานได้ถูกต้องหรือไม่ วิธีการดึงมาก็คือเอามาจากตัว test output read key value map เพราะผมต้องการเอามาทั้งหมดเลยว่ามันได้อะไรออกมา Internet enter มันจะได้เป็น map ของ string และ long เนื่องจากว่าเราประกาศไว้ข้างบน แล้วก็เนื่องจากการเข้าเราเป็น string เป็น key แล้วก็ long เป็น value อันนี้ก็เป็น key value แล้วกัน โอเค คราวนี้ก็มาถึงหน้าที่ของ JUnit แล้ว เราคาดหวังไว้ว่าถ้าตาม message 2 อันนี้ hello world แล้วก็ hello MagicKiat มันต้องได้ hello มา 2 คำ world 1 คำ แล้วก็ MagicKiat 1 คำ นี่คือสมมติฐานที่เราตั้งไว้ แล้วก็บอกว่า assert that ตัวนี้ก็เป็น key value dot get เอา hello hello ตัวเล็ก ถ้า get ออกมาค่า long ที่ได้ควรจะเป็น equal to equal ธรรมดา โอเค ตอนนี้ต้องเป็น 2L แล้วก็ import static มา เป็นตัว call matcher hamcrest แล้วก็อีก 2 เคสคือ world แล้วก็ MagicKiat Ctrl D 2 T world แล้วก็ MagicKiat อย่างละ 1 แล้วก็เช็คว่าถ้ามีการอ่านข้อมูลออกมาจาก topic เสร็จแล้ว topic มันจะต้องว่าง แล้วก็จะเป็น assert true ก็คือ test output topic จะต้อง is empty แล้วก็คลิกขวา run test word count รอสักพักให้มัน build แล้วก็ run ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เราก็จะเขียวก็คือ 4 เคสนี้ผ่าน ก็ขอจบการเขียน unit test ของตัว Kafka Stream เพียงเท่านี้ ถ้าใครต้องการมากกว่านี้ก็คือให้ไปดูที่ตัวเว็บ Official เขามีวิธีการ test อื่นๆอีกพอสมควรตรงนี้มีเพียบว่า test แบบไหนบ้าง ทำอะไรจำลองยังไงบ้าง มี test ตัว processing มี capture data มี test ตัว store เอ้ยตัว metadata เพียบเลย ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ